สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นกู้ตัวหนึ่งที่กำลังเป็นที่สนใจกันนะคะ หุ้นกู้ของบมจอินเทอร์เน็ตประเทศไทยหรือ INET ค่ะ เรามีเอกสารข้อมูลสรุปหรือ Fact Sheet อยู่ในมือแล้ว ดูข้อมูลเบื้องต้นก็น่าสนใจนะคะ แต่ก็มีจุดที่ต้องพิจารณากันเยอะเหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นหุ้นกู้ระยะยาว ไม่ด้อยสิทธิ ไม่มีประกันนะคะ คือหุ้นกู้เสี่ยงสูงของบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชน ครั้งที่ 32568 ครบกำหนดไถ่ถอนปีพศ 2571 ค่ะ แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจคือ ผู้ออกมีสิทธิไถ่ถอนก่อนกำหนดได้ด้วย อันนี้ต้องวงเล็บไว้เลย
ใช่ครับ แล้วที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือหุ้นกู้นี้ ไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือหรือ unrated นะครับ ซึ่งมันก็สะท้อนอยู่ในชื่อเลยว่าเป็นหุ้นกู้เสี่ยงสูง อายุก็ประมาณเกือบเกือบ3 ปีครับ ประมาณ 2 ปี 11 เดือน ออก 1 กรกฎาคม 68 ไปครบกำหนด 1 มิถุนายน 71 อัตราดอกเบี้ยที่ให้มาคือร้อยละ 5.60 ต่อปีครับ จ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือน วงเงินเสนอขายรวมๆแล้วไม่เกิน 500 ล้านบาท
โอเคค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดสกัดประเด็นสำคัญกันดีกว่า ทั้งลักษณะ เงื่อนไข แล้วก็แน่นอนความเสี่ยงต่างๆ ที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบ โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มเป้าหมายหลักของหุ้นกู้นี้ คือผู้ลงทุนสถาบัน แล้วก็ผู้ลงทุนรายใหญ่นะคะ เริ่มกันที่ตัวบริษัท INET ก่อนนะคะ ก็ทำธุรกิจให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้าน ICT ครบวงจรเลย เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้ว หลายคนก็น่าจะพอคุ้นเคยกันดี
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจจากข้อมูลล่าสุดณสิ้นไตรมาส 1 ปี 68 นะครับ คืออัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อ EBITDA ตัวเลขนี้อยู่ที่ 7.10 เท่าถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ
7.1 เท่าเลยเหรอคะ
ครับ มันสะท้อนภาระหนี้ที่ค่อนข้างหนัก เมื่อเทียบกับกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมต่างๆ คือมันเป็นความเสี่ยงด้านความสามารถในการชำระหนี้โดยตรงเลย แม้ทางบริษัทจะชี้แจงว่ากำลังอยู่ในช่วงลงทุนขยายธุรกิจคลาวด์ที่คาดว่าจะเติบโตดีแต่ตัวเลข 7.1 เท่าเนี่ยก็ถือว่าสูงจนต้องจับตาดูใกล้ชิดครับ
อืม สูงจริง ๆ นะคะ แล้วเรื่องสภาพคล่องล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
อัตราส่วนสภาพคล่องหรือ current ratio เนี่ยอยู่ที่ 0.31 เท่าครับ
โห ต่ำกว่าหนึ่งเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ต่ำกว่า 1 ค่อนข้างมาก มันก็บ่งชี้ว่าสินทรัพย์หมุนเวียนที่มีอาจจะไม่พอจ่ายหนี้สินระยะสั้นนะครับ ยิ่งไปดูตัวเลขหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายคืนใน 1 ปีข้างหน้าเนี่ย มีอยู่ราวๆ 2,557 ล้านบาท ก็ยิ่งดูน่ากังวลเรื่องสภาพคล่องระยะสั้นครับ
แล้วทางบริษัทเขามีแผนรับมือยังไงบ้างคะ
บริษัทก็แจ้งไว้นะครับว่ามีแผนจะระดมทุนจากช่องทางอื่นเข้ามาช่วย เช่น อาจจะมีการขายสินทรัพย์เข้ากอง Trust INET RIT หรืออาจจะมีการเพิ่มทุนเพื่อมาช่วยเสริมสภาพคล่องตรงนี้
มีพวกเงื่อนไขทางการเงินหรือ covenants ที่เราต้องคอยติดตามเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ เงื่อนไขสำคัญเลยคือ ต้องดำรงอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือ IBDE ratio ไม่ให้เกิน 2.5 เท่า
แล้วตอนนี้เป็นยังไงคะ
ณ สิ้นไตรมาส 1 ปี 68 เนี่ย ตัวเลขนี้อยู่ที่ 1.79 เท่าครับ คือยังไม่ผิดเงื่อนไข
อ๋อ ก็ยังโอเคอยู่
ครับ ยังไม่ผิดเงื่อนไข แต่ก็ต้องบอกว่า headroom หรือช่องว่างที่เหลือ มันก็น้อยลง การบริหารจัดการหนี้สินกับส่วนทุนก็ต้องระมัดระวังมากขึ้น เพราะถ้าเกิดผิดเงื่อนไขนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย อาจจะถูกเจ้าหนี้ที่เป็นสถาบันการเงินเรียกคืนเงินกู้ก่อนกำหนดได้เลยนะครับ อันนี้จะกระทบสภาพคล่องรุนแรงมาก
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้นอกจากความเสี่ยงของตัวบริษัทที่เราคุยกันไปแล้ว มาดูที่ตัวหุ้นกู้เองกันบ้าง มันก็มีความเสี่ยงเฉพาะตัวของมันอยู่ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะการที่มันเป็น unrated เนี่ยค่ะ
ใช่เลยครับ ประเด็นความเสี่ยงของตัวหุ้นกู้เองที่ต้องเน้น ๆ เลยก็คือ 1. Unrated อย่างที่บอกครับไม่มีเรตติ้งเลย
แปลว่าภาระการวิเคราะห์ความเสี่ยงนี่ตกอยู่กับผู้ลงทุนเต็มๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ผู้ลงทุนต้องวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือ ความสามารถในการชำระหนี้ของ INET เองทั้งหมดเลย ไม่มีสถาบันจัดอันดับมาช่วยประเมินให้เบื้องต้น 2. คือ callable ครับ ผู้ออกหุ้นกู้เนี่ยเขามีสิทธิ์ไถ่ถอนคืนก่อนครบกำหนดได้นะ หลังจากครบ 1 ปีไปแล้ว
อ้าวเหรอคะ แล้วถ้าเขาใช้สิทธิ์ไถ่ถอนก่อนเราจะเป็นยังไงคะ
ก็ถ้าสมมติว่าดอกเบี้ยในตลาดมันลดลงมาก ๆ บริษัทก็อาจจะเลือกไถ่ถอนหุ้นกู้ชุดนี้คืนก่อน แล้วไปออกชุดใหม่ที่ดอกเบี้ยถูกกว่า ทีนี้ผู้ลงทุนที่ถืออยู่ ก็จะได้รับเงินต้นคืนก่อนกำหนด ก็จะต้องเจอกับความเสี่ยงเรื่องการลงทุนต่อ หรือ reinvestment risk คือต้องเอาเงินก้อนนี้ไปหาที่ลงทุนใหม่ ซึ่งตอนนั้นอาจจะหาผลตอบแทนเท่าเดิมที่ 5.6%ไม่ได้แล้ว
อ๋อ เข้าใจค่ะ ก็เป็นความเสี่ยงเรื่องผลตอบแทนที่อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกถ้าโดนไถ่ถอนก่อน
ครับผม ต่อมาคือ unsecured and subordination นะครับ คือเป็นหุ้นกู้ที่ไม่มีหลักประกัน
ไม่มีหลักประกัน
ครับ และสถานะอาจจะด้อยสิทธิกว่าเจ้าหนี้ที่มีประกันรายอื่น ๆ ของบริษัทด้วย หมายความว่าถ้าบริษัทเกิดมีปัญหาทางการเงินขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย ผู้ถือหุ้นกู้อาจจะได้รับชำระหนี้คืนหลังจากเจ้าหนี้ที่มีหลักประกันอย่างพวกธนาคาร ได้รับชำระหนี้ของเขาไปเต็มจำนวนแล้ว หรือในกรณีแย่สุดคือ อาจจะไม่ได้รับคืนเลยถ้าทรัพย์สินของบริษัทไม่พอจ่ายครับ
อืม ประเด็นเรื่องด้อยสิทธินี่สำคัญมากเลยนะคะ เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาจริง
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่อง liquidity หรือสภาพคล่องของตัวหุ้นกู้เอง
ๆ อันนี้หมายถึงการซื้อขายเปลี่ยนมือใช่ไหมคะ
ครับผม คาดว่าจะต่ำ เพราะผู้ออกเขาไม่ได้นำหุ้นกู้ตัวนี้ไปจดทะเบียนในตลาดรอง การที่เราจะขายต่อให้คนอื่นก่อนครบกำหนดเนี่ย อาจจะทำได้ยากมาก หรือถ้าขายได้ก็อาจจะไม่ได้ราคาที่เราต้องการ สุดท้ายคือ transfer restriction ครับ การโอนกรรมสิทธิ์หุ้นกู้นี้ก็จำกัดอยู่ในกลุ่มผู้ลงทุนสถาบันและรายใหญ่เท่านั้น จะโอนให้รายย่อยทั่วไปไม่ได้ ยกเว้นแต่เป็นการโอนทางมรดกครับ
สรุปแล้วผลตอบแทนที่เห็นว่าสูง 5.60%เนี่ย ก็แลกมากับความเสี่ยงหลายด้านมาก ๆ ที่สูงกว่าหุ้นกู้มีเรตติ้งทั่วไปอย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วเงินที่ระดมทุนได้ไม่เกิน 500 ล้านบาทก้อนนี้ บริษัทเขามีแผนจะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างคะ
วัตถุประสงค์หลักๆ ที่แจ้งไว้ใน Fact Sheet นะครับ ก็คือ 1. เอาไปชำระคืนหุ้นกู้ชุดเดิมที่จะครบกำหนด อันนี้ก็คือการ roll over หนี้เดิมนั่นเอง 2. ชำระคืนหนี้อื่น ๆ ที่อาจจะมีกับสถาบันการเงินต่างๆ แล้วก็ 3. ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจ หรืออาจจะใช้ลงทุนเพิ่มเติมตามแผนธุรกิจของบริษัทครับ คาดว่าจะใช้เงินทั้งหมดภายในปี 2568 นี้ครับ
แล้วใครเป็นผู้จัดจำหน่าย แล้วก็มีรายละเอียดอื่น ๆ ที่ควรรู้อีกไหมคะ อย่างเช่น ช่วงเวลาเสนอขาย
ผู้จัดจำหน่ายมีหลายรายเลยครับ มีบลหยวนต้า Maybank Merchant Partners Dao Bluebell และก็ Asia Plus ครับ โดยมีบลหยวนต้าทำหน้าที่เป็นผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ แล้วก็มีธนาคารกสิกรไทยเป็นนายทะเบียนหุ้นกู้ครับ
ค่ะ
ส่วนช่วงเวลาเสนอขายที่กำหนดไว้คือ 26 27 และ 30 มิถุนายน 2568 นี้ครับ
ถ้าให้สรุปภาพรวมของหุ้นกู้ INET ครั้งนี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นทางเลือกสำหรับผู้ลงทุนสถาบัน หรือผู้ลงทุนรายใหญ่ที่เข้าใจและยอมรับความเสี่ยงได้สูงจริง ๆ นะคะ เพื่อแลกกับผลตอบแทนที่ดูน่าสนใจคือ 5.60%แต่ก็ต้องไม่ลืมความเสี่ยงหลัก ๆ ที่เราคุยกันไป ทั้งเรื่องที่มันเป็น unrated ต้องวิเคราะห์เองอย่างละเอียด ความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง ทั้งของตัวบริษัทเอง และสภาพคล่องของตัวหุ้นกู้ที่จะขายต่อยาก เงื่อนไข callable ที่อาจจะถูกไถ่ถอนก่อนครบกำหนด แล้วก็การเป็นหุ้นกู้ไม่มีประกันที่อาจจะด้อยสิทธิกว่าเจ้าหนี้อื่นค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ต้องย้ำอีกครั้งว่า การตัดสินใจลงทุนเนี่ยต้องมาจากการศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวน หรือ filing อย่างละเอียดถี่ถ้วนจริง ๆ นะครับ แล้วก็ต้องประเมินสถานการณ์การเงิน แผนธุรกิจ รวมถึงความเสี่ยงต่างๆ ของ INET อย่างรอบด้านด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ และนี่ก็คือประเด็นสำคัญที่เราสกัดและวิเคราะห์มาจากข้อมูลหุ้นกู้ INET ครั้งที่ 3 2568 ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ครับผม มีประเด็นที่น่าจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองขบคิดกันต่อด้วยนะครับ คือเรื่องแผนการระดมทุนในอนาคตที่บริษัทพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มทุน หรือการนำบริษัทลูกเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้จริงและทันการหรือเปล่า แล้วมันจะสามารถเข้ามาช่วยลดความเสี่ยงต่างๆ ที่เราคุยกันไปได้มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง และภาระหนี้สินที่ค่อนข้างสูง อันนี้เป็นคำถามสำคัญเลยครับสำหรับผู้ที่สนใจหรือตัดสินใจลงทุนในหุ้นกู้นี้ไปแล้ว คงต้องติดตามความคืบหน้าในประเด็นนี้กันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ